คุณรู้ไหมว่ากว่า 3,000 ปีก่อน จีนมีสตรีนักรบที่ถูกจารึกชื่อเอาไว้ในประวัติศาสตร์ เธอคือฟู่ห่าว สนมเอกของกษัตริย์อู่ติ้งแห่งราชวงศ์ซาง แต่ไม่ใช่แค่หญิงในวัง เพราะเธอคือแม่ทัพหญิงผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคนั้น ในสังคมจีนโบราณ ผู้หญิงมีหน้าที่เพียงดูแลบ้าน แต่ฟู่ห่าวกลับนำทัพออกศึกวางแผนรบจนได้รับชัยชนะหลายครั้ง โดยเฉพาะศึกปราบชนเผ่าทูฟางทางเหนือ ที่ทำให้นางถูกยกย่องว่าเป็นยอดนักการทหาร
เธอมีกองกำลังส่วนตัว อาวุธนับร้อย และยังได้เขตปกครองชายแดนไว้คุ้มครองอาณาจักร
แต่หลังศึกใหญ่ครั้งหนึ่ง ฟู่ห่าวก็ล้มป่วยและเสียชีวิตราวปี 1200 ก่อนคริสตกาล สุสานของเธอถูกฝังแยกออกไปจนรอดพ้นจากการปล้น ทำให้โบราณคดีค้นพบในปี ค.ศ. 1976 ภายในสุสานมีของล้ำค่ากว่า 2,000 ชิ้น ทั้งหยก งาช้าง และที่สำคัญคือ ขวานรบทองสำริด สัญลักษณ์อำนาจแม่ทัพหญิงผู้เกรียงไกร นี่คือเรื่องราวของฟู่ห่าว วีรสตรีคนแรกที่ถูกจารึกชื่อในประวัติศาสตร์จีน